THAILAND CONNEXT สิบห้านาฬิกาห้านาทีโดยประมาณจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ออนไลน์ทาง เอ็น บี ที Connect YouTube Facebook TikTok และ on air ทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ครับ ผมเสกสมแจ้งกิจอยู่กับอาจารย์วิโรจน์อาลีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเสกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางออนไลน์ ทุกท่านนะฮะ หลายเรื่องหลายราวที่ต้องติดตามกัน
ครับผม
เดี๋ยวก่อนจะไปดูเรื่องราวเศรษฐกิจอัปเดตนิดนึง ถ้าจำกันได้เราคุยเรื่องราคาข้าวอาจารย์ตอนนี้ปัญหาคือชาวนาหลายพื้นที่เริ่มเก็บเกี่ยว
ครับ
บางพื้นที่ฝนตก บางพื้นที่เตรียมรับน้ำแล้วราคาเนี่ยมันลดลงหลายคนถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ครับ ครับผม
ล่าสุดนะครับวันนี้สมาคมโรงสีข้าวไทยแจ้ง ราคารับซื้อข้าวเปลือกทั่วประเทศนะครับ ทั้งกรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี ฉะเชิงเทรา ชัยนาท นครนายก นนทบุรี นครปฐม ปทุมธานี เพชรบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ และนครศรีธรรมราชนะครับ ราคารับซื้อข้าวเปลือกเจ้านะฮะ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ำก่อนนะครับ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคามีตั้งแต่ หกพันสี่ร้อย บาท ไปจนถึง หกพันเก้าร้อย บาท อย่างเช่นลพบุรีนะฮะราคารับซื้อข้าวเปลือกเจ้า ที่ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย สุพรรณบุรีนะครับ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาท อยุธยา หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย แถวพิจิตรนะครับ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาท นี่เป็นราคาข้าวเปลือกเจ้าความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนข้าวเปลือกเจ้าความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หมายความว่า เอ่อเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะฮะ ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ข้าวเปลือกเจ้าความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วแต่สิ่งเจือปนมีมากน้อยแค่ไหน ปทุมธานี ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย นะครับ ชัยนาท ห้าพันสองร้อย ห้าพันหกร้อย พิจิตร ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย อ่ะ นี่เป็นราคาข้าวเปลือก เพราะฉะนั้น มีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ผมคุยกับ พ่อค้าข้าวนะฮะเขาบอกว่า ตอนนี้หลายคน บ่นว่าราคามัน
ต่ำนะ
ต่ำมากอาจารย์บางที่บอก
ครับ
ห้าพัน
ครับ
เขาบอกมีเทคนิคอย่างนี้ คือตอนเอาข้าวไปขายเนี่ย หลายคนเนี่ยให้ลดไป ถ้าตัวเองไปด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้าตัวเองไปด้วย ให้ดูวิธีการวัด
ความชื้นอะไรเงี้ย
ความชื้น ดูวิธีการตรวจวัดเจอสิ่งเจือปน พอได้ปุ๊บให้เขียนไปเลยในบิลเลยนะครับ
ครับ ว่ามีอะไรอะไรยังไงเท่าไหร่
มีอะไรบ้างแจกแจงไปเลยให้เขาเขียนไปเลยเพราะอะไรฮะเอกสารตัวนี้มันจะเป็นเอกสารที่
ครับ ครับ
ใช้สำหรับเวลาชาวนาบ่นหรือร้องเรียนว่าถ้าข้าวโน้นโรงสีโน้นขายข้าวกดราคาอะไรแบบนี้ตัวนี้มันจะเป็นหลักฐานในการที่จะให้พาณิชย์ไปตรวจสอบได้
ครับผม
แต่ถ้าเมื่อใดท่านไปขายข้าวและมีแค่ใบประทวนนะครับไม่ได้ระบุรายละเอียดรับซื้อลงแค่จำนวนราคา อันนั้นท่านจะเสียเปรียบ
ครับผม
อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะฮะที่ทาง
งั้นแนะนำให้ไปเองให้ไปด้วย
อ่า ใช่ครับที่ที่ทางพ่อค้าข้าวอ่าที่เขา
ครับ
ปฏิบัติตัวดีเนี่ยเขาบอกมา
ครับ
อันนี้จะช่วยท่านได้
ครับ
นะครับระบุไปเลยเช่นความชื้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับความชื้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันจะได้ ไม่เป็นคอนฟ lict กันระหว่างชาวนากับโรงสีเพราะเวลาเกิดปัญหาเนี่ยชาวนาก็จะบอกโทษว่าโรงสีหรือท่าข้าวนะกดราคา
ครับ
พอไปถามโรงสีท่าข้าวก็จะบอกอ้าวก็ข้าวคุณมีสิ่งเจือปนข้าวคุณอย่างงู้นอย่างเงี้ยเนี่ยแหละฮะเป็นวิธีการหนึ่งที่จะแก้ได้
ให้ใส่ไว้เป็นหลักฐานครับผม
อ่า อ่า สวัสดีคุณทองดีแสงจันทร์คุณณัฐฟี่นะครับคุณรัฐเพชรสุธีคุณสุการ คุณเอ็นที <laughs> อีกหลายท่านอ่าดูเรื่องส่งออกก่อนดีกว่าอาจารย์ก่อนจะไปดูเรื่องอื่นส่งออก
ครับผม
ดูเหมือนว่าเรื่องของการส่งออก ไปยังต่างประเทศเดือนกรกฎาคมขยายตัว
ครับผม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าคุณภูนพงษ์ ในนาพรในนาภากรนะครับโฆษกกระทรวงพาณิชย์บอกว่าการส่งออกของไทยเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีมูลค่า สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าประมาณสัก เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท
ครับผม
ขยายตัวต่อเนื่องเป็นปีที่สิบเอ่อเป็นเดือนที่สิบสามนะครับที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หากหากหักสินค้าเกี่ยวเนื่องกับน้ำมันทองคำและยุทธปัจจัยขยายตัว สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ รวมส่งออกเจ็ดเดือนแรกของ สองพันห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขยายตัวอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ โอ้โห สัญญาณดีไหมอาจารย์ถ้าแบบนี้
ก็ มันก็เป็นคำสั่งก่อนที่จะมีเขาเรียกว่าการออกมาซึ่งตัวภาษีอภิเษก
ครับ
คือตอนนั้นคนก็รีบสั่งสั่งก่อนถ้าตัวเลขมันเพราะว่าก่อนที่จะมีตัวเลขออกมาเป็นสิบเก้าเนี่ย
อ๋อ
อ่ามันเป็นเขาเรียกว่ามีข้อยกเว้นนะครับเป็นที่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์โดยที่
ครับ
ถ้าไม่ทำเลยเลยก็โดนที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวะที่ตัว ข้อตกลงนะครับในเรื่องของภาษียังไม่ออกมานะฮะก็มีการสั่งเขาเรียกว่าสั่งตุนเอาไว้
ครับ อืม อืมเหมือนสั่งล่วงหน้า
นะครับไว้พอสมควรสั่งล่วงหน้าไว้นะฮะ
อืม
นะครับแต่หลายคนก็บอกว่า ภายในปลายปีนี้นะครับก็อาจจะมีโอกาสที่การส่งออกจะชะลอตัว
อืม
นะครับเพราะว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะครับแล้วก็ยังไม่มีการประเมินว่าสหรัฐเองเนี่ยจะได้รับผลกระทบนะครับจากเงินเฟ้อมากน้อยแค่ไหนและจะทำให้กำลังการบริโภคของประชาชนในสหรัฐเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน
อืม
ประเด็นก็คือเอาละภาษีเพื่อนบ้านผลิตสินค้าใกล้กันใกล้เคียงกัน
อืม
ตอนนี้ต้องขึ้นอยู่กับเขาด้วย
ครับ
นะครับว่ากำลังการซื้อยังเท่าเดิมไหม
อ่า
นะครับยังจะรับซื้อเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับหรือว่ามีการลดกำลังการบริโภคเพราะราคามันถีบตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่เท่าที่มีการพูดคุยกับเพื่อนที่ทำการส่งออกไปสหรัฐเนี่ยตอนนี้ทางผู้ประกอบการสหรัฐขอมากดราคาละ
ครับ อืม
ขอมากดราคาทางบ้านเราแล้วนะว่าให้ลดเท่านั้นเท่านี้
อืม ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็บ่นกันเพราะว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทก็แข็งด้วย
อ่า
นะครับแล้วก็พอโดนอัตราภาษีบวกเข้าไปทางนู้นก็อยากจะส่ง
ครับ
นะครับให้ทางเนี้ยช่วยลดราคาให้นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยประเมินกันว่าเดี๋ยวไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะเห็นตัวเลขชะลอตัวลงนิดนึงแต่ถ้าไม่ชะลอตัวก็ถือว่าทำได้ดี
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าชะลอตัวลงก็ต้องหาวิธีการที่จะหาตลาดทดแทนนะครับเพิ่มศักยภาพในการผลิตเพื่อลดต้นทุน
ครับ
ต่างๆนะครับเพื่อให้สามารถยังคงเข้าไปสู่ตลาดหลักๆได้
อืม
นะครับไม่เกิดผลกระทบต่อราคาสินค้าภายในประเทศมากจนเกินไป
อืมโอ้โห
อืม
นี่หมายความว่าสิ่งที่ สหรัฐดำเนินการเนี่ยยัง ยังไม่เป็นผล
ยังไม่เป็นผลครับพี่เสกเพราะว่า สำหรับหลายประเทศก็เลื่อนออกไปอีกนะเป็นสิ้นเดือนนี้อีกนะครับอย่างวันนี้ล่าสุดก็มีของอินเดียจบละคุยกันห้ารอบคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ
สุดท้ายสหรัฐก็ขึ้นไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็ถือว่าสูง
อืม
เนี่ยแต่ว่ามันจะทยอยมีเรทออกมานะครับก็จะทำให้ พูดง่ายคือตัวเลขต่างๆเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะส่งผลกระทบในด้านบวกด้านลบกับใครอะไรยังไงเนี่ยก็จะเริ่มชัดเจนหลังสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยนะครับเป็นต้นไป
อืม โอ้โห
นะครับรอดูไตรมาสสี่เนี่ยแหละพี่เสกว่าเราจะรอดไหม
อืม
นะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมทาง Facebook Live หน่อยนะฮะอ่าสวัสดี คุณ เอ๊ะมีพระดูรายการเราด้วยนะพระขัตติยะอังกูลสกุลแต่วันนี้เราไม่ได้คุยเรื่องพระนะฮะ
ครับผม ครับผม ครับผม
<laughs> สวัสดีนมัสการนะครับหลวงพี่นะฮะสวัสดีคุณสุภาวดีคุณปิติคุณสิริจินาคุณสุภชัยด้วยอ่า อีกหลายคนนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่า
สถานการณ์จะเป็นยังไงยังไม่แน่นอนพิเศษเพราะว่าผลกระทบก็ยังไม่เห็นนะครับหลายๆประเทศก็
สถานการณ์ ครับ
อัตราภาษีนะครับก็ยังไม่ชัดเจนอะไรต่างๆเหล่านี้คือเราต้องคอยดูเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับแต่อย่างน้อยข้าวอาจจะดีใจได้ไหม
อืม ครับ
ถ้าอินเดียโดนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนี่เป็นคู่แข่งสำคัญของเรานะครับเพราะว่าอินเดียเนี่ยปีนี้ส่งข้าวออกไป ตามตลาดต่างๆเนี่ยเยอะมากในราคาที่ค่อนข้างถูก
นี่แต่ปีนี้จะส่งออกแต่รอบนี้จะส่งอีกยี่สิบล้านตัน
ใช่ฮะ
มีแนวโน้มว่าข้าวเนี่ยถ้าอินเดียส่งออกยี่สิบล้านตันในสต็อกของเขานะส่งออกระบายออกเนี่ยเดี๋ยวราคาข้าวบ้านเราจะลงอีก
ครับ ราคาบ้านเราจะมีปัญหาแต่ประเด็นคือเขาโดนภาษีไปเยอะไงพี่ถ้าตลาดหลักของเขาเป็นสหรัฐ
แต่ทีเนี้ย เออ อืม
นะครับโดนไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่เราพอจะสู้ได้ยังมีอยู่ไหมอันนี้ต้องคอยดู
เออ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอดูคุณสุการบอกว่าที่นิวซีแลนด์เกษตรกรเขารวมกลุ่มกันกำหนดราคาเองครับรัฐมีหน้าที่หาตลาดให้
อ่าส่วนใหญ่เขาจะรวมตัวกันเป็นสหกรณ์รูปแบบของสหกรณ์พิเศษ
อืม คือบ้านเราก็มีสหกรณ์
บ้านเราก็มีแต่ยังอ่อนแอต้องยอมรับว่าอ่อนแอนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการโดยเฉพาะเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเกษตรของสหกรณ์เท่าที่ควร
อืม อ่า
ของเขาเนี่ยสหกรณ์มันไม่ใช่สหกรณ์แบบแค่รับซื้ออย่างเดียวพิเศษ
ครับ
มันมีอุตสาหกรรมที่มันคอยประกบอยู่กับตัวสหกรณ์ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าเพิ่มเนี่ยมัน ไปถูกสร้างตอนที่สินค้าเข้าไปในสหกรณ์
ครับ
นะครับและหลังจากนั้นก็ออกไปขายได้อย่างที่เราเคยยกตัวอย่างอยู่บ่อยๆอย่างเช่นกรณีของสินค้าที่เกี่ยวข้องกับนม
อืม
นะครับออสเตรเลียอ่านิวซีแลนด์เนี่ยผลิตได้ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ครับ
แต่มูลค่าพิเศษเขาได้กว่า
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เพราะว่ามันมีการรับซื้อกันเป็นแบบสหกรณ์อย่างฟอนเทราก็จะเป็นสหกรณ์ใหญ่
อืม อืม
นะครับแล้วก็มีสินค้าที่เกี่ยวเนื่อง ที่พอรับซื้อน้ำนมดิบเอาไปทำนมผงเอาไปทำไอศครีมเอาไปทำเนยแข็งเอาไปทำเนยเอาไปทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับมูลค่าเพิ่มมันอยู่ตรงนี้และเกษตรกรเนี่ยจะได้ผลตอบแทนจากการแข่งขันในเศรษฐกิจโลกของสินค้าที่มี
ครับ
value added เพิ่มแล้ว
อืม
นะฮะไม่ได้ไม่ได้ว่าเป็นสหกรณ์จริงแต่ขายปฐมภูมิก็ไม่มีประโยชน์มากแต่สำหรับเขาเนี่ยเขายกระดับไปอีกขั้นหนึ่งจนสหกรณ์เนี่ยกลายเป็นอุตสาหกรรมในตัวเอง
อืม
นะฮะและสามารถที่จะครอบครอง ตลาดโลกของสินค้าที่มี value added เนี่ยได้เพิ่มแล้ว
อืม
นะครับอันนี้ผมว่าเป็นโมเดลที่เราควรที่จะต้อง ดู นะครับว่า
บ้านเราเนี่ยสหกรณ์เพียบเลยนะอาจารย์
สหกรณ์เยอะพิเศษ
สหกรณ์การเกษตรเนี่ยหลายจังหวัดเลยผมเห็นนะแทบมีทุกอำเภอภาคกลางอ่ะ
ครับผมครับผม
จุดประสงค์ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยกลุ่มสหกรณ์แต่ณตอนนี้ต้องไปดูว่า
ใช่ครับ
ช่วยยังไง
ครับผม
เพราะอย่างพื้นที่ภาคกลางเนี่ยเป็นพื้นที่ปลูกข้าว
ครับผม
ส่วนใหญ่ชาวนาไม่ได้เข้าสหกรณ์นะครับ
ครับผม
ขายเองเลย
ขายเองเลย
เออ
นี่แหละพิเศษ
อื
คือมันจะทำยังไงที่จะเพิ่ม value added และยังคงส่งส่งส่งออกข้าวเป็นสินค้าที่เป็นปฐมภูมิอยู่
อืม
นะครับเป็นข้าวสารเป็นอะไรต่อไม่ได้ต่างๆนะครับคือมันอาจจะต้องมีการปรับแปรรูปในรูปแบบอื่นๆเพื่อให้เพิ่ม value ได้มากขึ้นแต่ value นี่ก็ต้องมาดูอีกทีว่าไม่ใช่ไปตกอยู่กับพ่อค้าคนกลาง
ครับ
หรือว่าผู้ส่งออกอ่ะจะทำยังไงให้เกษตรกรได้เข้าไปมีส่วนได้ประโยชน์จากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มันปลายปลายทางแล้ว
อืม อืม
นะครับ เนี่ยพิเศษรับซื้อกัน ห้าพัน เนี่ยไปอยู่เมืองนอกไม่ได้ขายกัน หกเจ็ดพัน หรอกมันก็ขายกันเป็นหมื่น
โอ้โถ
ใช่ไหม
อาจารย์ <laughs> เราก็ไม่อยากจะบอก <laughs> เอออ่ะ
ใช่ไหม
วันศุกร์แล้วอีกสองวัน
ครับผมโอ้ตื่นเต้น
สิ่งที่หลายคนรอคอย
นะฮะ
ก็น่าจะทราบ
ครับนะครับเรื่องของอ่า
เดี๋ยววันนั้น คดีคลิปเสียง
คดีคลิปเสียงฮุนเซนนะครับกับคุณแพทองธารนะฮะวันนี้คุณแพทองธารก็ไปประชุมที่กระทรวงวัฒนธรรมนะก็ยิ้มให้สื่อ
อืม อืม
บอก ไม่ได้พูดอะไรแต่แค่บอกว่าไม่ได้เจอกันนาน
อืม ครับ เออน่าสนใจ
นะน่าสนใจน่าสนใจก็ดูท่าที จากภาพที่ออกมาวันนี้ก็ดูท่าทางยังมีความมั่นใจอยู่
อืม
นะครับแต่สื่อก็ วิเคราะห์กันไป
อืม
นะครับตาม การวิเคราะห์ของบรรดานักวิเคราะห์ต่างๆนะครับหรือบางคนก็ย้อนกลับไปดูภาพในอดีตนะครับว่านายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยหลายท่านเลยโดน
ครับ อืม
โดนศาลรัฐธรรมนูญนะครับไล่มาตั้งแต่คุณสมัครลงมาเรื่อยจนถึงคุณเศรษฐานี่ก็หลายท่าน
อืม
ก็พยายามที่จะวิเคราะห์กันไปในมุมมองว่าเอ๊ะไม่น่าจะรอดหรือเปล่าอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องคอยดูครับว่าวันศุกร์นี้
อืม
ผลจะออกมาเป็นยังไงแต่ที่เป็นกังวลกันเยอะนะครับก็คือผลกระทบทางเศรษฐกิจ
อ่านี่แหละ
นะฮะว่ามันจะ มีมากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับ ทีนี้ผลกระทบทางเศรษฐกิจพิเศษที่มันจะเขาเรียกว่า ขยับ
ครับ
ทันทีเลยเนี่ยนะฮะก็คือเขาเรียกว่าผลกระทบทางจิตวิทยา
อืม
นะครับที่เป็นตลาดหุ้นอะไรต่างๆว่าจะตอบรับต่อกับสถานการณ์ที่ว่ายังไง
อ่า
แต่เท่าที่ดูรอบนี้เนี่ยมันไม่เป็นวิกฤตมากนักเพราะว่ามันมีความต่อเนื่อง
อืม
นะครับก็คือถ้าไม่ใช่คุณแพทองธารยังมีอาจารย์ชัยเกษมคือ
อืม
ระบบระบอบเนี่ยมันยังไม่ถึงทางตัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีขยับเล็กน้อยนะครับแล้วก็ในหมู่อของ นักวิจารณ์อีกส่วนหนึ่งนะครับเขาก็จะมองว่า Fitch Rating นะครับก็จะประกาศนะครับอันดับความน่าเชื่อถือของไทยภายในเดือนพฤศจิกายนนี้
ครับ
ก็เป็นกังวลว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุทางการเมืองขึ้นมานายกรัฐมนตรีแพทองธารไม่ได้ไปต่อจะส่งผลกระทบต่อเครดิตเรตติ้งไหมอ่าหลายคนก็เป็นกังวลเหมือนกันตอนนี้ไทยอยู่ที่
อืม
บี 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 บวกประมาณนี้
อืม
นะครับ
อดใจรออีกสองวันครับ
ใช่ครับก็ทางผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะคุณพัชระ อนันตสินนะครับบอกว่ากรณีที่ศาลจะตัดสินในวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยแกบอกว่าศาลไม่ว่าจะตัดสินอย่างไรก็ไม่ได้มีผลต่อภาพรวมการประเมินเครดิตของไทยซึ่งปีนี้ยังเหลือการประเมินเครดิตจาก
อืม
Fitch Rating นะครับที่จะออกมาในต้นเดือนพฤศจิกายนนะฮะก็คาดว่ายังคง อันดับเรตติ้งของไทยเท่ากับปีที่แล้ว
อืม
นะฮะจริงๆ Fitch Rating ก็ดู
ครับ
เขาเรียกว่า factor ทางการเมืองด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ดูลงไปในรายละเอียดเท่ากับศักยภาพของ ศักยภาพในการใช้หนี้นะครับหรือว่าความแข็งแกร่งของตราสารหนี้หรือการบริหารจัดการ
ครับ
การคลัง
ครับ
ของบ้านเราคือเขาจะไปดูให้น้ำหนักกับเหตุผลในทางเศรษฐกิจมากกว่านะครับยกเว้นนะฮะถ้ามันเกิดเขาเรียกว่า political conflict นะครับก็คือเกิดความขัดแย้งในทางการเมือง
ครับ
เช่นมีม็อบปิดกรุงเทพนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ การให้เรตติ้งได้เพราะมันชี้ให้เห็นว่ามันเกิด
แบบนั้นน่ะชัดเลย
เพราะนั้นมันถือว่าไม่มีความแน่นอนและทุกครั้งพิเศษเวลามันมีม็อบมันมีอะไรเนี่ยไปดูตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ย
อืมชุดไปเลย
เป็นศูนย์ทุกที
อืม
คือตกเลยนะครับตกทุกทีเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยน่ากังวลกว่าแต่ถ้าจะเป็นลักษณะของการ วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมันเป็นไปตามกระบวนการ
อืม
เป็นไปตามการทำงานของสถาบันที่ถูกต้องตามกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่มีผลเท่าไหร่
ครับ
นะครับยิ่งรอบนี้เนี่ยมันชัดตรงที่ว่า การเมืองน่าจะยังไปต่อได้
อืม
นะครับก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรมากนัก
อืมเมื่อวานเราย้ำ
นะฮะที่มีความกังวลเรื่องเดียวก็คือว่างบประมาณจะผ่านหรือเปล่าแต่งบประมาณก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสมมุติว่าถ้ามันไปติดขัดอยู่ตรงที่ว่างบประมาณยังไม่ผ่าน
อ่า อืม
มันก็หมายความว่าประเด็นเรื่องของการชำระหนี้อะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้อง เลยออกไป
ครับ
อันนี้อาจจะส่งผลต่อความมั่นใจนะครับของนักลงทุนอยู่บ้าง
อืม
นะครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยก็ทางคุณพัชระก็บอกว่าไม่น่าเป็นกังวล
ครับ เมื่อวานเราก็ย้ำไปแล้วแล้วเราก็จะย้ำอีกวันนี้ก็ย้ำอีกพรุ่งนี้ผมก็จะย้ำอีก
ครับผม
และในช่วงจัดรายการวันศุกร์ผมจะย้ำอีกเพราะว่าอยู่ในช่วงของ
ครับผม
การอ่านคำวินิจฉัย
อ่านคำตอบครับผม
เอ่อสำคัญคืออย่างที่เราบอก เรื่องทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการศาลแล้ว
ครับผม
รักใครชอบใครเราไม่ว่า
ครับ
แต่เมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดมีหรือว่ามีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับ
ครับ
นะครับว่าไม่ว่าจะออกมาบวกหรือลบ ทุกคนต้องยอมรับในกติกาเพราะอย่างเมื่อวานเราก็บอกทะเลาะใครทะเลาะได้อย่าไปทะเลาะศาลเลย
ครับผม ครับ
ไม่คุ้ม
นะครับแต่เท่าที่ดูที่ผ่านมาพี่เสกสารก็ออกแนวแบบจะปรามมากกว่า
อืม
นะฮะผมยังไม่เห็นดำเนินคดีเคยเห็นก็คือกรณีเขาเรียกว่าเชิญไปพูดคุย
อืม
นะครับแต่ว่าจากนั้นก็ยังไม่เห็นดำเนินคดีกับใคร
ครับ
นะฮะแต่ก็ระมัดระวังไว้ก่อน
อืม
นะครับ
ฝากกันไว้นะฮะ
ครับผม
ก็จะ พิมพ์อะไรจะบ่นอะไรกันก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับ เรื่องนี้อ่ะ เออวันนี้มีเรื่องพรบตรวจร่วม
อ่ะผ่านเรียบร้อย
ผ่านเรียบร้อย
นะฮะมีดราม่าในช่วงแรกเล็กน้อย
เออ
นะครับ
ตอนแรกคิดว่าจะจะไม่รอดซะแล้วเออวันนี้
จะล่มหรือเปล่า คิดว่าจะล่มหรือเปล่านะครับ
โอ้สามร้อยกว่าเลยนะ
สามร้อยกว่าโอ้ไม่ได้หรอกพี่เสกเพราะว่า รัฐบาลยังไงก็ต้องเข็นเรื่องนี้ไปให้ได้
อืม
ยิ่งถ้าสภาล่มเพราะว่าสสฝ่ายรัฐบาลอยู่ไม่ครบอย่างเงี้ยโอ้โหอายเขาแย่
เออ เออ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ด้วยนะครับเป็นกฎหมายของตัวรัฐบาลเองนะครับสสก็ควรจะต้องมานะครับแล้วก็
อืม
ยกมือนะครับผ่าน ร่างตัวนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนออกไปตอนนี้ก็การบริหารจัดการตัวร่วม
อืม
ต่างๆก็สามารถทำได้นะครับน่าจะทำได้แล้วล่ะนะฮะไม่ต้องไปออกหลายๆใบ
อืม อืม
นะครับให้เป็นปัญหาอีกต่อไป
จริงๆผมว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์มากนะ
ครับผม
บางคนถ้าใครไม่เห็นด้วยเนี่ยอันนี้ผมว่าเข้าตัวเลย
ครับผม
<laughs> เพราะจริงผลประโยชน์เกิดตกกับประชาชนทั้งหมดอ่ะ
เกิดกับประชาชน ครับผมครับผมแม้ว่าในอนาคตผมคิดว่ายี่สิบบาทเข้าใจว่าเป็นใช้เฉพาะปีแรกก่อนนะครับนำร่องนะฮะถ้าปีถัดๆไปไม่มีเนี่ยอย่างน้อยตัวร่วมแล้วก็การบริหารจัดการนะครับตัวร่วมในบางประเด็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแลกข้าวอะไรต่างๆก็ยังสามารถเดินหน้ายังลดค่าใช้จ่ายนะครับให้กับประชาชนต่อไปได้สร้างความสะดวกสบาย
อืม ครับ อืม อืม
ในการขึ้นนะครับ พวกขนส่งสาธารณะของเราได้ด้วยนะ
อืม อ่ะโอ้โห หลายท่านแสดงความคิดเห็นกันมาคุณเจเจ็ดพรามบอกว่า รัฐบาลต้องช่วยกันสามัคคีกันคุณณัฐฟี่บอกว่าพรบตรวจร่วมฝ่ายค้านก็ไม่กล้าขวาง ไม่หรอกจริงๆผมว่า คือนักการเมืองทุกคนอะมองประโยชน์ประชาชนเป็นหลัก
ใช่ครับ
อันไหนที่มันเป็นประโยชน์ผมว่าก็ ทุกคนต้องยอมอ่ะ
ก็ต้องยอมให้ครับผมนะฮะ
อืม อืม
นะ
เอ่อ พวกเราส่งกำลังใจให้นายกโอ้มาเยอะเลย
มาเยอะเลยนะฮะ
โอ้โหท่านนะท่านอะไร
ก็ลองดูวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับก็รออีกไม่กี่อึดใจนะฮะ
เออ เอ้านี่มีอีกคนหนึ่งบอกว่ายุบสภา
อ่า ยุบสภาในกรณีไหนกรณีตอนนี้มีหลายซีนารีโอมากนะครับคือแพทองธารคุณแพทองธารไม่ผ่านใช่ไหมครับ
เออ อืม
อ่าแล้วก็เพื่อไม่ให้เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองก็ยุบสภาไปซะ
เดี๋ยวต้องบอกอธิบายคุณผู้ชมก่อนอันนี้เป็นความเห็นของคุณผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นมาและอาจารย์วิโรจน์ก็อธิบายให้ฟังเราไม่ได้บอกว่าจะยุบ
ความความเห็นความเห็นมา ครับผม นะนะนะหรือไปแบบที่สองคือถ้าคุณแพทองธารไม่ผ่านก็ทำการโหวตต่อซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากที่จะไปในทิศทางนี้
<laughs> เดี๋ยวจะ อืม
นะครับที่เราอาจจะเห็นแคนดิเดตอีกท่านหนึ่งของพรรคเพื่อไทยก็คืออาจารย์ชัยเกษมนะครับขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่หรือไม่ก็ยังคงอยู่ใน
ครับ
อ่าเขาเรียกว่ากลุ่มของแคนดิเดตของพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่าแต่คิดว่าถ้าพ้นพรรคเพื่อไทยไป ไม่น่าจะไปรอด
ครับ
นะครับถ้าหลังจากอาจารย์ชัยเกษมไม่ได้เนี่ยก็คงอาจจะมีการคิดกันถึงเรื่องการยุบสภาหรือเปล่านะครับแต่ผมใจผมเองเนี่ยคิดว่าน้อยแต่ถ้าเป็นคุณแพทองธารได้อยู่ต่อไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องยุบสภา
อืม อืม อืม
ณจังหวะนี้
มีทางไปหมดอ่ะ
นะฮะมีทางไปหมดนะครับอันนี้มีทางไปหมดในกระบวนการไม่ได้ก่อให้เกิดทางตันทางการเมืองแบบที่เราเคยเห็นในอดีต
ผมว่ามันยากแล้วอาจารย์
นะครับ ยากแล้วนะฮะ
คือณตอนเนี้ย โอกาสที่มันจะมีทางตันไปขนาดนั้นเนี่ย
ครับผม
ยังไม่เจอ
ครับผม
อืม
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นประเด็นอะไร
ครับ
นะครับก็ถ้าคุณแพทองธารกลับมาก็เป็นรัฐมนตรีต่อนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับความได้เปรียบ
อืม
หรือความเสียเปรียบในทางการเมืองต่างๆนะครับว่าเอ๊ะยุบสภาจังหวะนี้เลือกตั้งใหม่จะมีโอกาสได้กลับมาไหมถ้าค่อนข้างเป็นบวก
อืม ครับ
ก็เราอาจจะเห็นมีโอกาส
อืม
นะครับหรือว่าเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองบางอย่างเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่การยุบสภาก็เป็นไปได้นะครับแต่ส่วนตัวใจผมเนี่ยดูปัจจัยแวดล้อมแล้วก็ น่าจะเป็นไปได้ยากรัฐบาลคงต้องพยายามอยู่ต่อมันมีเรื่องใหญ่ๆหลายเรื่องที่อย่างน้อยเขาต้องปักหมุด
อืม
เอาไว้นะครับไม่อย่างนั้นลำบากเพราะว่า หลายเรื่องที่เคยหาเสียงเอาไว้เนี่ยยัง ไม่ได้ทำ
อืม
นะฮะโดยเฉพาะเรื่องประเด็นทางการเมืองในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ จริงๆผมว่าไม่เฉพาะมันจะลำบาก กับนักการเมืองด้วยนะแต่มันจะลำบากสำหรับประชาชนด้วย
ครับผม
เพราะบางเรื่องเนี่ยที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆอ่ะถ้าสมมติมันเกิดวิกฤตทางการเมืองเนี่ยท้ายสุดชาวบ้านก็ต้องรอ
ครับผม
แล้วมันก็จะ มันก็จะมีคำถามมาเลยแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้เมื่อไหร่ฉันจะ
ครับผม
ได้รับการช่วยเหลืออะไรแบบนี้มันมาตลอด
ครับผม ครับผมมาตลอดนะฮะ
อืม
เออคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแต่ก็มีการประเมินเยอะครับว่ากลับมาแล้วลาออกกลับมาแล้วยุบสภาอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นการประเมินแล้วแต่นะครับแต่ละคนว่าจะใช้ให้น้ำหนักกับอะไรมากเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ส่วนตัวผมเองคิดว่า
อืม
ไม่น่าจะมีเร็วๆนี้
อืม นี่ คุณไพศรี บอกว่าบางคน เตรียมตัวเป็นนายกแล้ว
ครับผมก็มีลือมีลือ
มีเลยอ่ารอดูรอดูแหมอีกสองวันเอง
มีลือ ครับผม ครับผม
ใจเย็นโถ
ครับ
ยัง จิบจิบอ่ะฝากเตือนกันหน่อยช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศยังต้องระมัดระวังนะฮะเพราะว่าเอ่ออย่างเมื่อเช้าเมื่อคืนจนมาถึงวันนี้ช่วงบ่ายๆเนี่ยก็ยังมีสถานการณ์ที่ทั้งเชียงใหม่ทั้งแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็
ครับผม ใช่ครับ ครับ
โซนลำปางโซน แพร่นะฮะเพราะฉะนั้นเฝ้าระมัดระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์กันด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ
ใช่และใครที่อยู่ในกรุงเทพวันนี้นะฮะก็เห็นมีขึ้นมาเตือนเหมือนกันว่าในช่วงเย็นอาจจะมีฝน
อืม
นะครับก็ระมัดระวังเรื่องการขับขี่อะไรต่างๆนะครับ
ครับ อ่ะสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพวางแผนก่อนเดินทางออกจากบ้านนะฮะฟ้าฝนก็ฟ้ามาฟ้าฝนมาต้องติดตามสถานการณ์แล้วก็ คำนวณเวลาในการเดินทางด้วยนะฮะไม่ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะ มีโมโหกัน
ครับ
<laughs> อ่ะ หมดเวลาของ Thailand Connect แล้วนะฮะ หลายคนแสดงความคิดเห็นมายังอ่านได้ไม่หมดนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้
ครับ ได้ครับ
นะฮะหมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วนะครับผมกับอาจารย์วิโรจน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ